คนหรือว่าความเป็นสถานที่
ต้องบอกว่าชุดสวยอีกแล้ว วันอาทิตย์งานกี่โมงวันอาทิตย์งานกี่โมงนะเย็นๆใช่ป่ะ
อะไรนะคะ
เราไปกี่โมงแล้ววันอาทิตย์อะ
4 โมง
4 โมง4 โมงครับ เจอกันได้ที่สามย่านมิตรทาวน์ วันอาทิตย์เรามีงานที่สามย่านมิตรทาวน์นะทุกคนอ่ะแจ้งข่าวเลย4 โมงเย็นเจอกันได้
เดี๋ยวไม่น่าเราถึงเข้าวิน
ยังบอกว่าอยากเห็นไอวาตอนเจอพี่ฟ้า
เนี่ยแหละรอเดี๋ยวสัก
เมื่อวานยังโทรมา
ยังเรียกนุ้ยอยู่เลย
เรียก ไอวาบอกว่าคนนี้ใครไอวาบอกว่านุ้ย ไปไหนลูก
อ๋อ ห้าไม่เท่าไหร่ห่างไปถึงสีเขียว
ไหนทำอาหารซิทำอาหารอันนี้เตาลูกอันนี้เตา
เปิดซิเวลาเปิดเลย
เตา ไหนทำซิ cooking ก่อน cooking ทำอะไรทานคะ
ตัวแล้ว
หนูไม่มา cooking เหรอลูก หนูเอา <laughs> ซูเปอร์ฮีโร่มาทำไม เล่นกระเป๋าแบบนี้นี่ถูกต้องกระเป๋าค่ะ เล่นตอนนี้นะลูกตอนโตไม่ต้องเล่น
แล้วหนูจะไปขนมาทำไมพอแล้วว่าไอ้ยา
โอ้คุณอุไรเต
ไม่ต้องขนแล้วลูก
คุณอุไรเตส่งดาวมา 1,000 ดวง อ๋อตอนนี้เราอยู่ใน Star Party ขอบคุณนะครับ
ไม่ขน หุ่นยนต์
ขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวให้นะเอาอะไรลูกอ๋ออยากให้พ่อเปิดเหรอมา คุณชมพูนุชส่งมา50 ดวงนี่ครับ คุณนุ่น20 ดวง คุณดาม ส่งมา20 ดวง ความรวดเร็ว
มันขยันปีนเข้าปีนออกก็ไม่ใช่ว่าปีนง่ายๆ
<laughs> คุณอุไรเตส่งมา100 ดวงอยู่แล้วโอ้ขอบคุณครับผม
พอยัง ไม่พอแล้วไปหยิบมาทีละชิ้นแล้วเมื่อไหร่มันจะครบอะลูก
หนูทำอะไรคะ อ๋อ Elisa sending star before I go sleep. Elisa, oh, 1,730 star. Thank you. That's why we make a star party complete.